สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆนะคะมาดูรีวิวนะคะตัว AURORA EX นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวด้านในนะคะ สีเป็นยังไงนะคะ พี่ๆกระเป๋านะคะก็จะมาให้แบบลักษณะแบบนี้นะคะ พี่ๆมีสายหูหิ้วมาให้แบบนี้นะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ พี่ๆเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกันนะคะ อุปกรณ์ด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดเสานะคะ มีถุงเสามาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเต็นท์มาให้แบบนี้นะคะ อ่าอันนี้คือตัวเต็นท์นะคะ ภายในตัวเต็นท์นะคะ ก็จะมีเป็นพวกชุดเชือกสมอบกมาให้นะคะ ส่วนใหญ่พี่ๆจะหาอุปกรณ์ตัวนี้ไม่เจอนะ สมอบกนะคะ แล้วก็ตัวชุดเชือกนะคะ จะถูกม้วนไว้ในตัวเต็นท์แบบนี้นะคะ พี่ๆไม่ได้หายไปไหนนะคะ อยู่ในตัวเต็นท์นะคะอ่าเห็นตัวเต็นท์สีพื้นแบบนี้นะคะ พี่ๆปีนี้นะคะ สีพื้นมาเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีละมุนมากๆเลยนะคะ พี่ๆอ่า อุปกรณ์นะคะของตัวนี้นะคะก็จะมีให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกางของตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะกางไว้ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวภาพรวมกันอีกทีนะคะ นี้นะคะก็คือตัว AURORA EX นะคะ ขนาดของเขานะคะจะอยู่ที่หน้ากว้างนะคะสองเมตรสิบนะคะ ด้านข้างนะคะอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ความสูงจากพื้นถึงตัวบนนี้นะคะ จะอยู่ที่หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนนะคะพี่ๆ อันนี้นะคะเป็นสี olive นะคะพี่ๆตัวตัวใหม่ของเราปี สองพันยี่สิบห้า นะคะผ้าพื้นนะคะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะพี่ๆนี่นะคะ สีละมุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเต็นท์นะคะ จะมาเป็นสไตล์สี olive แบบนี้นะคะพี่ๆอ่าส่วนตัวเสานะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ของปี สองพันยี่สิบห้า ของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวอะไหล่สีขาวนวลๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อะไหล่แบบนี้นะคะ เป็นสีขาวนวลๆเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆอ่า นี่นะคะเดี๋ยวดูรอบๆตัวเต็นท์นะคะ อันนี้ก็จะมีตัวมุ้งระบายอากาศมาให้นะคะ นี่นะคะ ตัว AURORA EX นะคะ ค่อนข้างจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะอันนี้เพราะว่าเรามีมานานแล้วนะคะ พี่ๆรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนคลุมไฟชีตกันค่ะ หลังจากคลุมไฟชีตเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบเต็มแล้วนะคะพี่ๆทั้งตัวเต็นท์แล้วก็ไฟชีตนะคะ ที่กางเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะพอเรากางไฟชีตก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ว่าเขาเป็นสี olive แล้วก็คาดกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีพื้นเต็นท์สีน้ำตาลนะคะ มาในแบบในแบบที่ละมุนสุดๆไปเลยนะคะ พี่ๆนี่นะคะ ตัวเต็นท์รุ่นนี้นะคะอ่าก็จะมีทางเข้าออกให้สองทางนะคะก็คือประตูบานหน้าแล้วก็บานหลังนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ เป็นบานเล็กๆครึ่งครึ่งบานนะคะ ให้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆ ฝากด้วยนะคะเต็นท์ Aurora EX นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ของสนามเดินป่านะคะ ตอนนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ทางเพจ Facebook ของสนามเดินป่านะคะแล้วก็ทางเว็บไซต์ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายครบแล้วนะคะพี่ๆแล้วก็มีที่สาขาจรัญนะคะ ก็มีกางโชว์ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สนใจนะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ